สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของน้องหมาที่มีเสน่ห์มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ครองใจใครหลาย ๆ คน วันนี้เราจะมาสำรวจโลกของบูลด็อกกันครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ สอง สายพันธุ์ที่เอ่อเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่าง English Bulldog แล้วก็ French Bulldog ครับ
ค่ะ เจ้าสองพันธุ์นี้เนี่ยเขามีความน่ารักเฉพาะตัวนะคะ หน้าตาอาจจะดูเหมือนบึ้งบึ้งหน่อย แต่จริง ๆ แฝงความตลกไว้เยอะเลย แล้วก็เบื้องหลังประวัติเขาก็น่าสนใจมากๆค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจพวกเขาให้ลึกขึ้นไปอีกตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นเลย ลักษณะเด่นๆ ข้อควรระวังในการดูแล โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ เรื่องอาหารของเฟรนชี่เนี่ยสำคัญมาก
อือหือ
แล้วก็จะมีมุมมองจากการช่วยเหลือหรือว่าประสบการณ์จริง ๆ ของคนที่เลี้ยงด้วยค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งบทความดีๆ จากเอ่อ Lazadog บ้านและสวน Pets Purina มีจาก Lemon แปดด้วย แล้วก็เว็บเกี่ยวกับประวัติ French Bulldog โดยตรง
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องการช่วยเหลือจาก Georgia English Bulldog Rescue แล้วก็ประสบการณ์จากคนที่เลี้ยงจริง ๆ ในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit ด้วยครับ ก็จะคุยกันสบายๆนะครับ เหมือนเล่าเรื่องเพื่อนสี่ขาตัวโปรดให้ฟังกัน
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่รากเหง้าของเขากันก่อนเลยไหมคะ
ได้เลยครับ มาย้อนดูต้นกำเนิดบูลด็อกกันที่อังกฤษก่อน บรรพบุรุษเขาคือ Old English Bulldog นะครับ ซึ่งเอ่อสมัยก่อนเนี่ยมีบทบาทในกีฬาที่ค่อนข้างเอ่อโหดร้ายนิดนึง
ใช่ค่ะ
การต่อสู้กับวัวกระทิง หรือที่เรียกว่า bull baiting
ค่ะ ฟังดูอาจจะน่ากลัวนะคะ แต่พอมายุคหลังๆ ยุควิกตอเรียเนี่ย กีฬาแบบนี้ก็ถูกสั่งห้ามไป บทบาทของบูลด็อกก็เลยเปลี่ยนไปค่ะ คนก็เริ่มหันมาพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นหมาเลี้ยงในบ้านมากขึ้น
อ๋อครับ
มีการผสมข้ามกับพวกเทอเรียตัวเล็กๆอะค่ะ เพื่อให้ขนาดมันเล็กลง ลดความดุลงหน่อย แล้วก็เพิ่มความเป็นมิตรมากขึ้น ให้เหมาะกับการเป็นเพื่อนในบ้านมากขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ จากแบบนักสู้กลายมาเป็นเพื่อนรักในบ้านแทน แล้วเจ้า French Bulldog ล่ะครับ ตัวเล็กๆ ที่เราเห็นกันเยอะๆ ตอนนี้ เขาเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ยังไงครับ มันจะเกี่ยวกับช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือเปล่าครับ ที่คนงานอังกฤษย้ายไปฝรั่งเศส
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย ช่วงนั้นคนงานทอผ้าชาวอังกฤษบางกลุ่ม โดยเฉพาะจากเมืองนอตติงแฮมเขาอพยพไปทำงานที่ฝรั่งเศสกัน แล้วก็เอิ่มพาน้องหมาบูลด็อกไซส์เล็ก ๆ ที่อาจจะไม่ค่อยฮิตในอังกฤษเท่าไหร่ตอนนั้น ติดตัวไปด้วย
อ๋อครับ
ปรากฏว่าพอไปถึงฝรั่งเศสเนี่ยน้องหมาพวกนี้กลับดังเปรี้ยงปร้างเลยค่ะ โดยเฉพาะในปารีส กลายเป็นขวัญใจของพวกสังคมชั้นสูง ศิลปินหรือคนในวงการแฟชั่นไปเลย
โห ทำไมถึงฮิตขนาดนั้นที่ฝรั่งเศสล่ะครับ
น่าจะเป็นเพราะหน้าตาเขาดู เอ่อมีเอกลักษณ์มั้งคะแบบหูตั้งๆ ใหญ่ ๆ ที่เหมือนค้างคาวที่เรียกว่า bat ears นี่แหละค่ะ กลายเป็น signature สำคัญเลย
อือหือ
แล้วก็ตาลมโตตัวเล็กๆ กระทัดรัดดูมีสไตล์ คนฝรั่งเศสเขาก็เลยพัฒนาต่อยอดเน้นลักษณะพวกนี้ให้เด่นขึ้นไปอีก พร้อมกับนิสัยที่น่ารัก ขี้เล่น เข้ากับคนง่าย จนกลายเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่แยกจาก English Bulldog ชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ได้รับการยอมรับจาก American Kennel Club หรือ เอ เค ซี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด
โอ้โห การเดินทางนี่น่าทึ่งเหมือนกันนะครับ จากอังกฤษไปฝรั่งเศส แล้วกลายเป็นไอคอนเลยทีเดียว แล้วถ้าจะให้ครบๆหน่อย มันยังมีอเมริกันบูลด็อกอีกพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ American Bulldog ก็มาจาก Old English Bulldog เหมือนกัน แต่ว่าพัฒนาในอเมริกา จุดประสงค์หลักคือใช้งานในฟาร์มเลยค่ะ ช่วยต้อนวัว เฝ้าบ้านอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ
เขาก็จะตัวสูงกว่า ใหญ่กว่า แข็งแรง ปราดเปรียวกว่าพวก English กับ French Bulldog ที่เน้นเป็นหมาเพื่อนเล่นในบ้านมากกว่าค่ะ ถือว่าเส้นทางการพัฒนากับลักษณะก็ต่างกันชัดเจนอยู่ค่ะ
พอเห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจที่มาที่ไปของแต่ละพันธุ์มากขึ้นเลยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะยังเอิ่มสับสนนิดหน่อยระหว่าง English กับ French Bulldog ลองมาดูกันหน่อยไหมครับว่าจุดที่เหมือนหรือต่างกันหลักๆ มีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ถ้าดูจากข้อมูลของบ้านและสวนเพชรเนี่ย จะเห็นความต่างชัดๆเลยก็คือ อย่างแรกขนาดตัวค่ะ English Bulldog จะตัวใหญ่กว่า หนักได้ถึงประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า โลเลย ส่วน French Bulldog จะเล็กๆหน่อย ประมาณ แปดถึงสิบสี่ โลค่ะ
ครับผม
ใบหู อันนี้ชัดมาก English Bulldog หูจะพับๆ ที่เรียกว่า rose ear แต่ French Bulldog นี่หูตั้งเด่นเป็นสง่าเลยค่ะ แบบ bat like ear
อ๋อ ใช่ๆ อันนี้เห็นชัด
พลังงาน อันนี้ก็ต่างกัน English Bulldog จะนิ่ง ๆ กว่า สุขุม ชอบนอน อาจจะดูขี้เกียจนิด
<laughs> ส่วน French Bulldog จะคึกคักกว่า ขี้เล่น อยากรู้อยากเห็นพลังเยอะกว่าหน่อยค่ะ
ๆ อืม แล้วก็บุคลิกค่ะ English จะดูภูมิฐาน อ่อนโยน ใจเย็นๆ ส่วน Frenchie จะมีความซนขี้เล่น ฉลาดแกมโกงนิดๆอะค่ะ
ถึงจะต่างกันแต่ก็มีความคล้ายกันในหลายเรื่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ลักษณะร่วมที่สำคัญเลยก็คือ ทั้งคู่เป็นหมาหน้าสั้น หรือ brachycephalic อะค่ะ ซึ่งมันก็มีผลกับระบบหายใจนะทำให้ต้องระวังเรื่องอากาศร้อนๆ มากๆ หรือออกกำลังกายหนักๆ ไม่ได้
ครับ
มีนิสัยพื้นฐานที่อ่อนโยนค่ะ เหมาะเป็นหมาในบ้าน รักเจ้าของเข้ากับคนง่าย เด็กก็ได้ สัตว์อื่นก็ได้ ถ้าฝึกดีๆ นะคะ
อือหือ
ต้องการการดูแลผิวหนังเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะตามรอยพับย่นๆ ทั้งหน้าทั้งตัว ต้องเช็ดทำความสะอาดบ่อยๆ ไม่งั้นหมักหมมติดเชื้อง่ายค่ะ
อ๋อ ครับ
ไม่เหมาะกับออกกำลังกายหนักๆทั้งคู่เลย ชอบเดินเล่นสบายๆ สั้นๆ มากกว่า
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือต้องการความรักความเอาใจใส่ค่ะ ติดคนมากไม่ชอบอยู่คนเดียวนานๆเลย
ชัดเจนเลยครับ ทั้งความต่างที่ทำให้แต่ละพันธุ์มีเสน่ห์ของตัวเอง แล้วก็ความเหมือนที่บ่งบอกเป็นบูลด็อก ทีนี้ขอเจาะลึกไปที่ French Bulldog หรือ Frenchie ที่หลายคนชอบเรียกกันหน่อยครับ จากข้อมูลใน Lemon Aid ที่มาจากคนเลี้ยงจริง ๆ เนี่ย ดูเหมือนว่าการอยู่กับ Frenchie นี่มีเรื่องให้ขำ ให้เอ็นดูได้ตลอดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เฟรนชี่นี่เขามี character ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ ใครเลี้ยงจะรู้เลยว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่เป็นเหมือนเอ่อลายเซ็นประจำตัวเขาเลย อย่างเช่น เสียงกรนกับตดค่ะ อันนี้คือปกติมาก กรนดังบางทีดังจนเราสะดุ้งเลย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ส่วนตดนี้ก็มีทั้งแบบมีเสียงแต่ไม่เหม็น หรือแบบเงียบกริบ แต่กลิ่นนี่โอ้โห รุนแรงมาก
<laughs> ถือเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความน่ารักเขาแหละครับ
ครับ ความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ติดคน เฟรนชี่นี่เป็นหมาเงาตามตัวเลยค่ะ ชอบเดินตามเจ้าของไปทุกที่ ชอบสอดส่อง ชอบเข้ามามีส่วนร่วมทุกอย่าง ไม่ชอบอยู่ห่างสายตาหรืออยู่คนเดียวเลย
อืมฮึ
ช่างพูดในแบบของเขาคือ เขาอาจจะไม่ใช่หมาเห่าเก่งนะ แต่ชอบทำเสียงในคอ อื้ออื้ออาอาเหมือนกำลังบ่นหรือคุยกับเราอะค่ะ โดยเฉพาะเวลาดีใจตื่นเต้นหรือรอข้าวนี่แหละ น่ารักน่าหยิกมาก
ครับ
ขี้เล่นเข้าสังคมเก่งค่ะ โดยรวมเป็นมิตรปรับตัวเก่ง ชอบเล่น แล้วก็อย่างที่บอกไม่ค่อยเห่าเสียงดังเลยเหมาะกับเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์คอนโดในเมืองมากๆค่ะ
ฟังดูเป็นเพื่อนร่วมห้องที่น่ารักจริง ๆ นะครับ ด้วยขนาดตัวที่ไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ต้องการออกกำลังกายเยอะมากทำให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนเมืองได้ดี แต่ว่าความน่ารักนี้ก็มาพร้อมกับความต้องการดูแลที่ค่อนข้างเอ่อละเอียดอ่อนเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับ บทความในลาซาดอกนี่ก็เน้นเรื่องนี้มากเลย
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องใหญ่มากที่คนจะเลี้ยงเฟรนชี่ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เตรียมพร้อมเลย เพราะเขามีแนวโน้มจะมีปัญหาบางอย่างได้ง่ายกว่าหมาพันธุ์อื่นนะคะ ด้วยลักษณะทางกายภาพเขาเอง ปัญหาหลักๆ ที่เจอบ่อยๆ กับวิธีดูแลก็เช่น ภาวะน้ำหนักเกิน หรือโรคอ้วนค่ะ เฟรนชี่อ้วนง่ายมากจริง ๆ เพราะตัวเตี้ยๆล่ำๆแต่เผาผลาญไม่ค่อยดี พอน้ำหนักเกินปุ๊บ ก็กระทบข้อต่อทำให้ปัญหาหายใจแย่ลงไปอีก การคุมอาหารคุมแคลอรี่เลยสำคัญมากๆค่ะ
ครับ
ระบบย่อยอาหารที่บอบบางค่ะ เขาจะท้องอืดง่าย ตดบ่อย อาหารบางอย่างเช่นข้าวโพด ถั่วเหลือง ข้าวสาลี อาจจะไปกระตุ้นแก๊สได้ง่าย การเลือกอาหารสูตร grain free ที่ใช้โปรตีนย่อยง่าย ๆ อย่างปลาหรือไก่ แล้วก็แบ่งให้กินทีละน้อยๆ หลาย ๆ มื้ออาจจะช่วยได้ค่ะ
อ้อ grain free ช่วยได้
อาจจะช่วยลดเรื่องท้องอืดได้ค่ะ แล้วก็ปัญหาระบบหายใจ อันนี้ก็มาจากหน้าสั้นนั่นแหละค่ะ โครงสร้างกะโหลกสั้นทำให้ทางเดินหายใจเขาแคบ เหนื่อยง่าย หายใจเสียงดัง ต้องระวังเรื่องอากาศร้อนจัดๆเลยห้ามออกกำลังกายหนักไป การเสริมพวกโอเมก้า สาม ก็อาจจะช่วยบำรุงได้บ้าง บางตัวอาการหนักๆ อาจจะต้องปรึกษาหมอเรื่องผ่าตัดเลยนะคะ
โห ถึงขั้นนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ปัญหาผิวหนัง ผิวเขาบาง แพ้ง่ายมาก แพ้น้ำลายตัวเอง แพ้อากาศ แพ้อาหาร ก็เป็นผื่นคัน ขนร่วงได้ง่าย ต้องดูแลความสะอาดดีๆ โดยเฉพาะตามรอยพับ แล้วก็เลือกอาหารที่เสริมพวกโอเมก้า หก ซิงค์ไบโอติน พวกนี้จะช่วยบำรุงผิวหนังกับขนค่ะ
ครับผม
สุดท้ายคือปัญหาข้อต่อค่ะ ด้วยความที่เขาเตี้ยๆล่ำๆเนี่ย ข้อต่อต่างๆ โดยเฉพาะสะโพกข้อศอก ต้องรับน้ำหนักเยอะ เลยเสี่ยงข้อเสื่อมได้ง่าย การคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วน แล้วก็เลือกอาหารที่มีสารบำรุงข้ออย่างกลูโคซามีนกับคอนดรอยติน หรือให้เป็นอาหารเสริมไปเลย ก็จะช่วยชะลอได้ค่ะ
ฟังดูแล้วการดูแลเฟรนชี่นี่ต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะจริง ๆ นะครับ สรุปคือหัวใจสำคัญก็อยู่ที่การเลือกอาหารให้เหมาะเลย ทั้งโปรตีนต้องย่อยง่าย ไขมันดี สูตรอาจจะต้องเป็น grain free เสริมสารอาหารจำเป็นต่อผิวหนัง ข้อต่อ แล้วก็สำคัญสุดคือคุมปริมาณป้องกันอ้วน
ใช่เลยค่ะ การลงทุนเลือกอาหารดีๆ ที่เหมาะกับเขาจริงๆ เนี่ย ถือเป็นการป้องกันปัญหาสุขภาพระยะยาวได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เยอะมากค่ะ
ทีนี้ครับ นอกจากเรื่องการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆ แล้ว ยังมีอีกมุมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องของบูลด็อกที่ต้องการโอกาสครั้งที่ สอง หลายตัวเลยที่ต้องไปอยู่ในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ ซึ่งเราก็มีข้อมูลจาก Georgia English Bulldog Rescue หรือ จี อี บี อาร์ แล้วก็เรื่องจากผู้ใช้ใน Reddit มาคุยกันครับ
ค่ะ เป็นมุมที่สะท้อนความจริงได้ดีเลยนะคะ จี อี บี อาร์ นี่เขาช่วยเหลือ English Bulldog โดยเฉพาะเลยที่รัฐจอร์เจียอเมริกา เขาช่วยน้องหมามาเป็นพันตัวแล้วนะคะ สาเหตุที่น้องๆต้องการบ้านใหม่ก็มีหลายอย่างค่ะ ทั้งหลงทาง เจ้าของเดิมเลี้ยงต่อไม่ไหว อาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัว หรือมีปัญหาพฤติกรรมน้องหมาเอง บางตัวก็ถูกทิ้งจากฟาร์ม หรือช่วยมาจากบ้านที่เลี้ยงไม่ดีเลยค่ะ
ปัญหาสุขภาพก็เป็นปัจจัยสำคัญด้วยใช่ไหมครับ
เป็นปัจจัยใหญ่เลยค่ะ บูลด็อกหลายตัวที่ศูนย์รับมาเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังที่ต้องรักษาต่อเนื่อง ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วย อย่างเช่น นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ปัญหาทางเดินหายใจที่ต้องผ่าตัด โรคหัวใจ ผิวหนังติดเชื้อแรงๆ หรือปัญหาตาอย่างตาแห้ง หนังตาม้วนเข้า entropion ที่อาจจะต้องใช้ยาตลอดชีวิตหรือผ่าตัดซ้ำๆอะค่ะ
โห
นี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายพื้นฐานอย่างทำหมัน ขูดหินปูน หรือรักษาพยาธิหนอนหัวใจอีกนะคะ
การรับเลี้ยงหมาจากศูนย์ช่วยเหลือเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ ต้องพร้อมทั้งใจ พร้อมทั้งเงินจริง ๆ ทีนี้มีเรื่องเล่าจากคนที่รับเลี้ยง English Bulldog อายุ สี่ ขวบมาจากศูนย์ใน Reddit ซึ่งเจอเรื่องท้าทายตั้งแต่แรก ๆ เลย
ค่ะ เจ้าของใหม่เขาเล่าว่าน้องหมาตัวนี้มีพฤติกรรมขึ้นคร่อม หรือ humping ที่นอนตัวเอง แล้วก็จะฉี่รดที่นอนนั้นทันทีเลย ซึ่งเจ้าของใหม่ก็กังวลมาก พฤติกรรมแบบนี้อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ ทั้งเครียดจากการปรับตัว รู้สึกไม่มั่นคง หรืออาจจะเป็นผลจากอดีตที่เขาอาจจะต้องต่อสู้แย่งชิงของ หรือเป็นการประกาศอาณาเขตตามสัญชาตญาณก็ได้ค่ะ
การเข้าใจที่มาหรือประวัติของหมานี่สำคัญมากเลยสินะครับ โดยเฉพาะหมาช่วยเหลือ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เคสนี้เขาทราบว่าน้องหมาถูกช่วยมาจากสถานการณ์ที่ไม่ดีเลยในต่างประเทศ แล้วก็ย้ายบ้านอุปถัมภ์มาหลายที่แล้ว ซึ่งก็บอกได้ว่าเขาอาจจะมีแผลในใจ หรือเรียนรู้พฤติกรรมบางอย่างเพื่อเอาตัวรอดมา การสร้างความไว้ใจความรู้สึกปลอดภัยเลยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เจ้าของใหม่ต้องอดทนมาก ๆ สม่ำเสมอ ใช้การให้รางวัลชมเชยเวลาน้องทำถูก
ครับ
พร้อม ๆ กับจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น อาจจะต้องเอาที่นอนออกไปก่อนช่วงแรก หรือดูแลใกล้ชิดมาก ๆ การฝึกคำสั่งพื้นฐานง่าย ๆ ก็ช่วยสร้างวินัยและความเข้าใจกันได้ค่ะ
ต้องใช้ทั้งความเข้าใจความอดทนสูงมากจริง ๆ นะครับ การที่เจ้าของใหม่ในโพสต์นั้นเขาดีใจมากแค่น้องหมาออกไปยอมฉี่นอกบ้านเองได้สำเร็จเนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทาย แต่ก็เป็นความสุขเล็ก ๆ ที่มีความหมายมากเลยในการสร้างความผูกพัน เขาเองก็ยอมรับว่าเหมือนโดดลงน้ำลึกเลยนะ ที่เลือกรับเลี้ยง English Bulldog ช่วยเหลือเป็นตัวแรก แต่ก็ยังยืนยันว่าจะเรียนรู้แล้วก็ให้ชีวิตที่ดีกับน้องหมาตัวนี้ให้ได้ ซึ่งน่าชื่นชมมากครับในการให้โอกาสครั้งที่สอง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จำเป็นจริง ๆ ค่ะสำหรับการรับเลี้ยงน้องหมาช่วยเหลือ โดยเฉพาะพันธุ์ที่มีความต้องการเฉพาะตัวสูงแบบนี้
วันนี้เราก็ได้สำรวจโลกของ English และก็ French Bulldog กันในหลายแง่มุมเลยนะครับ ตั้งแต่ประวัติที่น่าสนใจ เสน่ห์เฉพาะตัว ความเหมือนความต่าง ไปจนถึงความต้องการด้านสุขภาพที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อน โดยเฉพาะในเฟรนชี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมุมมองของการช่วยเหลือการรับเลี้ยงด้วยครับ
ใช่ค่ะ สรุปได้ว่าพวกเขาเป็นเพื่อนสี่ขาที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ มีบุคลิกที่ทำให้เราหลงรักได้ง่ายมาก ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความเข้าใจ ความอดทน แล้วก็การดูแลเอาใจใส่ที่สูงมากจริง ๆ จากเจ้าของ ทั้งเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจเลยค่ะ
นั่นก็หมายความว่าการจะนำบูลด็อกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเนี่ย ควรจะมาจากการศึกษาข้อมูลอย่างดีเลย แล้วก็ความพร้อมที่จะมอบความรักการดูแลที่ดีที่สุดให้เขาไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ
มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงอะค่ะ คือพอเรามองไปที่ปัญหาสุขภาพที่เจอบ่อยๆ ในพันธุ์นี้ โดยเฉพาะปัญหาที่มันเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพที่เราแบบว่ามนุษย์เรานี่แหละเป็นคนกำหนดทิศทางการพัฒนาเขาขึ้นมา อย่างหน้าสั้นๆ เนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามถึงความรับผิดชอบของเรานะคะ ทั้งในฐานะคนเลี้ยง คนเพาะพันธุ์ หรือแม้แต่คนที่แค่ชื่นชอบพันธุ์นี้ก็ตาม ว่าเราจะช่วยส่งเสริมสุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดีของเขาในระยะยาวได้ยังไงบ้าง เพื่อให้สายพันธุ์ที่เราก็รักเนี่ยเขาแข็งแรงแล้วก็มีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไปได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นคำถามที่สำคัญและก็น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณสำหรับมุมมองนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการร่วมพูดคุยเรื่องราวของบูลด็อกในวันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากรู้จักพวกเขามากขึ้น ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ